แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ขอร้องแหละโจขอร้องก็ที่จริงมันก็ไม่ยากเนาะแล้วปั๊บแล้วก็ ขอคาถาหน่อย
ไม่ใช่ ต้องให้แฟนมากดให้ป่ะก่อนโบเจ็ดปีเนี่ย
ไปไหนเดียวนะ
กดแล้วเหรอ
กดแล้วพี่เป็นไงบ้าง
ไม่รู้ไม่ได้รู้
มันบอก มันต้องให้ดูเองอ่ะ
มาสำเร็จล้มเหลวอ่ะ
มันบอกให้ตรวจสอบดูเนี่ย
ก็กดดูที่รองเท้าที่
เอา
น่าจะสำเร็จนะ
เอา
ได้ได้
นะครับ
เออโอเคเอาเมื่อกี้หินม่วงเหลือนี่เดี๋ยวทำให้จบจบไป
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เหรียญใช้สามร้อยทำหนึ่งไว้ก่อน
ถ้าแต่ก็กลับไปเรือแปด
ใช่
เออมันก็แค่ลดตัวมันไม่ได้แตกหายไปมันก็ยังน่าน่าทำหรอก
ก็ไม่ยากหรอกมาเอาหนึ่งไว้ก่อนแล้วกันนะ
เออเอาหน่อย
ถ้าจะพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าโจทำติดเองเนี่ยมันก็คุ้มกว่าที่จะไปไอ้นี่นะ แต่วันนี้ก็เอาบวกหนึ่งไว้ก่อน ฮะ กดแล้วเหรอ
กดเลย
กดแล้วครับ
ปิดไหมเนี่ย
เบดิ ไม่ดูดีกว่าโจ
ตอนผมอะผมผม
ไม่เลยไม่เลย
เดินตรงนี้แหละ
ด้วยนะ หนึ่งหน่วยเหรอ
จากหนึ่งไปสองนี่แหละ
ใช่ใช่
อ้าวมันน้อยกว่าสิบเปอร์เซ็นต์ผมดิหนึ่งหน่วย
เยอะมาดีที่
บ้า
ไม่เมื่อกี้ผมใส่มันหนึ่งเจ็ดสามนะตอนนี้ใส่เหลือหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ไอ้ปั๊มอะไรอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้
ใช่ใช่ ไม่ไม่ไม่ตอนเนี้ยค่า เอ จี โจน้อยไงเพราะฉะนั้นไอ้ที่ได้เป็นสิบอ่าเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะมันจะได้เยอะ อ่า
อ๋อ เอส พี ดี มันน้อยไหมมันมันแค่ร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมไม่น้อย
อ่า อ่าใช่ใช่ตัวคูณมันน้อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอโจตัดนี้พีดีร้อยเก้าสิบเนี่ยโจจะดันไปร้อยเก้าเอ็ดเนี่ยไอเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ขึ้นแล้วนะ
ยี่สี่ร้อยเหรียญ
อ่าแต่
กับสองร้อยห้าสิบวันนี้ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จริงผมไม่เสียดายนะเพราะผมอยากได้สิบเปอร์เซ็นต์คือผมอยากตีแตก
นี่อย่างนี้เหรอวะ
อ่ะอ่าคุณพร้อมแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์นะห้าสิบหรอ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับคือ
คือถ้าติดนี่โชคดีมากเลยนะ
ถ้าติดก็เท่าไหร่หรอกเราไม่อยากได้แล้วแตกๆก็จะไปอ่ะลดเหลือสิบเปอร์เซ็นต์เอาจริง
ผมพรแน่นอน
มันกดแล้วเว้ย
ถ้ากดมาเป็นก้อนใหญ่ก็คือ แตก
ก็คือไม่ติดแต่เออแต่ถ้าเกิดว่าเป็นก้อนเดิมก็แสดงว่าติด
ติดไหมน่ะ ที่มันเปลี่ยนสีเออ
ติดเว้ยติดติด
ติดไปไงวะ
เออโชคดีโชคดี
โชคดีจังวะ
พอพอพอออกจากนี้ ออกออกออก